ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นกฐินพระราชทาน ของวัดไตรมิตรวิทยาราม โดยบริษัทบิ๊กซี ขอพระราชทาน พระไตร นำ กฐินพระราชทานมาถวายณวัดไตรมิตรวิทยารามดังกล่าว เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากที่สุด บริษัทบิ๊กซี ตั้งแต่เข้าพรรษาแล้ว นั่นก็คือว่ามาสำรวจ พื้นที่ซะก่อน และก็ได้ติดตามบริบท ภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม เนื้อที่มีเท่าไหร่ ทำความสะอาดได้มากน้อยขนาดไหน ทาสีได้อย่างไร นอกจากนี้และ ยังตาม พระสงฆ์ไปบิณฑบาต รู้ วัดปฏิบัติของพระสงฆ์ เช้าบิณฑบาต หลังจากนั้นก็ทำวัด นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม เป็นเรื่องยากนะที่จะใส่ใจขนาดนี้ แต่บิ๊กซี ทำทุกอย่าง ความสะอาดบริเวณวัดไตรมิตรวิทยาราม ทุกซอกทุกมุม ทาสีให้เรียบร้อย ให้เกิดความใหม่ นอกจากนี้แล้ว ปฏิสันถารธรรมถือว่าสุดยอด ไปถามอะไรก็ตามแต่ให้ความกระจ่าง ทุกคนในองค์กรที่มา รู้หมด ว่าวันนี้มีหน้าที่ทำอย่างนี้ คุณมีหน้าที่ในทำที่พระอุโบสถให้สะอาดเรียบร้อย มีที่หน้าที่ทำที่พระมณฑปให้เรียบร้อย มีที่ทำที่บริเวณรอบวัด ไม่ว่าจะเป็นรั้ววัดไม่ว่าจะเป็นของต่างๆให้เรียบร้อย ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยสะอาด จนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จชื่นชม ในความละเมียดละไม ในความต้องการบุญของบริษัทบิ๊กซี ทำแล้วต้องได้บุญ ทำแล้วต้องได้ความสุขใจ ทำแล้วต้องได้ความสบายใจ ทุกอย่าง ดูเหมือนใหม่หมด นอกจากนี้แล้ว ก็มีการซ้อมแล้วซ้อมเล่า เป็นการถวายเกียรติ แด่ผ้าไตรพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซ้อมพระสงฆ์แล้วเล่า นั่งตรงตัวตรงนะ ทำอะไรต้องให้เรียบร้อยดูดี จึงต้องขออนุโมทนาสาธุการ กับบริษัทบิ๊กซีจำกัด ที่สร้าง หรือ ทำเกี่ยวกับเรื่องอาริยประเพณี ดูน่างดงาม ห้องน้ำมีคนประจำอยู่ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใครเข้ากลับมาแล้วก็พนักงานก็ตามไปทำความสะอาด ให้สมกับ ความเป็นผู้ที่มีความตั้งใจ สะอาด เรียบร้อย สุภาพ ดูดี โดยประการทั้งปวง ขอบุญที่เกิดจากกฐินพระราชทานในคราครั้งนี้ จงทำให้บริษัทบิ๊กซีเจริญก้าวหน้า ไปอยู่ที่ไหนใครก็ประทับใจผาสุกใจ ผู้บริหารฝึกคนของบริษัทสุดยอดยอดเยี่ยมดีที่สุดเลย ต้องขออนุโมทนา จากบุญที่เกิดจากกฐินพระราชทาน สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนตมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ